สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่
dogfilm Channel
วันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรครับคุณหยกกี้
เราจะมารีวิวเปิดกระเป๋าเตรียมคลอดกันค่ะ
ว้าว เตรียมคลอดน้องสปัน
ใช
ตอนนี้คุณห่ยกกี่เดือนแล้วครับ
9 เดือนแล้วค่ะ
โอ้เข้าสู่เดือนสุดท้ายไตรมาสสุดท้ายแล้วนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราเตรียมของไปคลอดอะไรบ้างครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
แดนค่ะ และนี่ก็คือของที่เราจะเตรียมใส่กระเป๋าเพื่อไปเตรียมคลอดตัวเล็กน้องสปันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเดี๋ยวคุณแม่จะขอตัวนี้ก่อนเลย เก็บใส่กระเป๋าเป็นชุดคุณพ่อ ที่จะต้องไปเฝ้าที่โรงพยาบาล ก็เตรียมไปประมาณ2ชุดนะคะ เดี๋ยวเอาเข้ากระเป๋าเลย ต่อไปก็จะเป็นชุดของคุณแม่นะคะ แต่ชุดคุณแม่เอาไปแค่ชุดเดียวก็คือชุดที่เตรียมกลับ เป็นชุดที่เตรียมกลับ แล้วก็เป็นชุดที่สามารถที่จะสามารถให้นมน้องได้ด้วย เป็นชุดคุณแม่ตอนใส่ตั้งครรภ์เนี่ยแหละ แต่ว่าเราซื้อมาตอนเผื่อให้นมด้วยก็ อันนี้เอาไปแค่ชุดเดียวค่ะกลับนะ แล้วต่อไปก็จะเป็นเสื้อใน อันนี้คุณแม่เตรียมไปประมาณ3ตัว 3ตัวพอ เป็นเสื้อในที่สามารถเปิดให้นมได้ด้วยนะคะ เสื้อในสำหรับคุณแม่ให้นมบุตร อันนี้ก็เอาไปแค่ประมาณ3ตัวก็พอเนาะ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดตัวค่ะ อันนี้เอาผ้าเช็ดตัวไป1ผืน อาจจะสำหรับคุณพ่อเนาะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ชุดชั้นในของคุณพ่อคุณแม่ก็ใส่กระเป๋าไว้แบบนี้ เวลาหยิบจะได้ไม่ยาก แล้วก็เอาลงไปเลย เอาเซ็ตคุณพ่อคุณแม่ก่อน อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์จิปาถะต่างๆนะคะ พวกแปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่ หรือว่ายาสระผมของคุณพ่อคุณแม่ที่เตรียมเอาไว้เผื่อไปค้างที่โรงพยาบาลเนาะค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของคุณแม่นะคะ อันนี้เตรียมไปไม่เยอะ นิดๆหน่อยๆ เผื่อว่าเราต้องมีถ่ายรูปกันอยู่แล้วเนาะ เก็บเป็นที่ระลึก แล้วก็เอาไปเผื่อๆก่อน แต่ว่าได้ใช้อยู่แล้วแหละเครื่องสำอาง เราจะต้องมีเก็บภาพกัน อันนี้ก็เสร็จแล้วของคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปก็จะเป็นของน้องสปันบ้าง ของตัวเล็กนะคะ เอาอันนี้ก่อนเลยดีกว่าอันแรก ถุงนี้เป็นถุงซิป อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ของน้องทั้งหมด ก็คือเราจะเก็บใส่ถุงซิปเพื่อจะได้กันฝุ่นหรือว่ากันเขาโดนกับชุดพ่อแม่ผู้ใหญ่คือมีภูมิต้านทานแล้วเนาะ แต่น้องยังเด็กก็ใส่ถุงซิปไปเลยดีกว่าจะได้กันไปปนเปื้อนกับของอย่างอื่นในกระเป๋า ในนี้ก็จะมีเป็นผ้าอ้อมค่ะ มีผ้าอ้อม4ผืน แล้วก็เป็นชุดน้องประมาณ4ตัว ถุงเท้า ถุงมือ หมวก แล้วก็มีห่อตัวเป็นผ้าห่อตัวของเด็กทารกเนาะ อันนี้แม่เตรียมไปสองผืน 2ชุด โอเค แล้วก็เก็บเข้าไปเลย ของน้องสปัน แล้วต่อไปก็จะเป็น อันนี้เป็นผ้าอ้อม แพมเพิร์ส อันนี้คือแพมเพิร์สน้องที่ใช้แล้วก็ทิ้งได้เลย อันนี้ก็เตรียมไป4ชิ้นค่ะ ใส่ห่อไปแบบนี้ เตรียมไปให้น้อง 4 ชิ้นสำหรับแพมเพิร์สนะคะ อันนี้ของน้องเสร็จแล้ว ของตัวเล็กก็จะมีประมาณนี้ มีชุด แล้วก็จะมีเป็นผ้าแพมเพิร์ส อันนี้จะเป็นของคุณแม่อีกเหมือนกัน เดี๋ยวนะ อันนี้สำหรับอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องการให้นม ต่อไปเราก็จะต้องมีให้นมน้องใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นผ้าคลุมสำหรับปั๊มนม เผื่อคุณแม่ต้องปั๊มนม แม่ก็เตรียมไปเผื่อเลย เป็นผ้าคลุมเนาะ อันนี้เก็บเข้าไป แล้วอันนี้ก็จะเป็นแผ่นสำหรับซับน้ำนมค่ะ เผื่อน้ำนมไหลหรืออะไรเนี่ย เราก็เอาแผ่นซับน้ำนมไปเผื่อ พอถึงเวลาก็จะได้หยิบใช้ได้เลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นถุงเก็บน้ำนม เผื่อว่ามีปั๊มนมมีอะไรเนี่ย เราก็สามารถที่จะเก็บใส่ถุงตัวนี้ ใส่ถุงเก็บน้ำนมตัวนี้ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เผื่อจะฝึกให้น้องดูดขวดนมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เอาไปเผื่อ ที่สำคัญเลยช่วงนี้คุณแม่ต้องเอาไปขาดไม่ได้คือ หน้ากากอนามัย เตรียมไปสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ จะต้องอยู่เฝ้าน้องเนาะอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนที่เราจะออกเราก็เตรียมไปด้วยกันพลาด อันนี้ต้องใช้อยู่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นของ อันนี้จะบอกว่าจะเป็น อะไรดีล่ะ prop สำหรับการถ่ายรูป ก็นะ เอาเก็บเข้าไปในกระเป๋าเลย เดี๋ยวถึงเวลามันของมันหลายอย่างจุกจิกไหนจะปวดท้องด้วยเนาะ เรากันพลาดเราจะได้ไม่ลืมค่ะ เราก็เตรียมใส่ไว้เลย นี่จะเป็นตุ๊กตา มีปักชื่อน้องสปันด้วย อันนี้เราใส่เข้าไปในกระเป๋าใบนี้เลย ไม่ลืมพอถึงวันนั้น แล้วนี่ก็จะเป็นพวกโมบายต่างๆค่ะ ไว้ประดับห้องที่โรงพยาบาลตอนที่คุณแม่คลอดเรียบร้อยแล้วก็มาพักฟื้นเนาะ เราก็จะมีตัวนี้ไปแปะ นี่เป็นโมบายสปัน เดี๋ยวถ้ามีรูปเราจะให้ดูนะ นี่ อันนี้ด้วยค่ะก็เป็นป้าย welcome แล้วก็เก็บเข้าไปเลยในกระเป๋า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เป็นกระเป๋าที่หิ้วไปปวดท้องปุ๊บแล้วก็หยิบใส่รถไปได้เลย ไปโรงพยาบาลได้เลยจะมีในนี้ด้วยค่ะ เป็นในส่วนของเอกสาร พวกเอกสารสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น บัตรประชาชนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเอกสารเกี่ยวกับการฝากครรภ์ของน้องอะค่ะ อันนั้นเนี่ยคือเดี๋ยวคุณแม่ต้องไปยังต้องมีนัดหมออีก ก็ตัวนั้นน่ะเลยยังอยู่ข้างนอก แต่ว่าเดี๋ยวถ้าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใส่ไปกันในกระเป๋าใบนี้เลยก็ได้ เราจะได้ไม่ลืมหยิบไปทีเดียวเลยไปทั้งกระเป๋าก็คือไปโรงพยาบาลได้เลย สามารถไปเตรียมคลอดได้เลยเนาะ อ่ะอันนี้จะเป็นอีกอันนึงสุดท้าย อันนี้ก็คือเป็นเครื่องปั๊มนม แต่ว่าไม่ได้ใส่ไปในกระเป๋าอะค่ะ ใส่ไปในรถก่อนเผื่อๆ อันนี้ก็เป็นเพิ่มเข้าไปเป็นชุดปั๊มนม เผื่อว่าเรา น้องเข้าเต้าน้องอะไรอย่างเงี้ย แล้ว น้ำนมถ้าเราเยอะเนี่ย เราก็สามารถเอาตัวนี้ไปปั๊มแล้วก็ ใช้เก็บกับถุงเก็บน้ำนมได้เลย ก็มีเท่านี้นะคะของที่แม่หยกจะเตรียมไปสำหรับคลอดเจ้าตัวเล็กนะคะ น้องสปัน ถ้าแม่คนอื่นเนี่ยมีแนะนำเพิ่มเติมว่ายังขาดอะไรหรือว่ามีอะไรที่จะต้องเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เนาะช่วยๆกันเตือนนิดนึง แต่อันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆก่อนเนาะ
ครับก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อุปกรณ์สำหรับเตรียมคลอดน้องสปันของผมและคุณหยกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรหรืออยากจะแนะนำอะไรนะครับ ก็สามารถเม้นลงมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย